สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้เห็นกล้วยไม้นะที่ผมไม่ได้ปลูกนะครับแต่เขามา งอกอยู่บนคาคบของเนี่ยนะครับต้นชมพู่นะ แล้ววันนี้เขาออกดอกเป็นครั้งแรกนะ ในหลายๆสิบปีนะผมเพิ่งเห็นเขานะครับก็เลย แวะมาถ่ายนะครับไม่รู้ว่าเรียกว่าชื่ออะไรนะ สีเขาจะออกประมาณเหลืองอมเทาๆแดงๆนะ เนี่ยนะครับใบของเขาก็จะยาวๆเรียวๆนู่นนะครับอยู่ข้างบนนะ เดี๋ยวลองซูมดูนะ นี่ผมก็ปีนขึ้นมาสูงพอสมควรนะ เนี่ยนะครับ ใบเขาก็จะเป็นลักษณะนี้ ส่วนดอกที่ออกมาวันนี้นะครับเป็นช่อยาวนะทิ้งห้อยลงมานะครับ เนี่ยนะ ประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆอาจจะยากนิดนึงนะ เดี๋ยวย่อลงไปหน่อย เนี่ยนะครับ เห็นไหม ใครรู้จักชื่อ บอกได้นะเพื่อนๆเนี่ยนะครับ แปลกมากเลย สวยดีนะแต่ว่าพอดีตรงนี้ร่มนิดนึงนะครับอาจจะมืดหน่อยนะ ก็พยายามมองหน่อยนะเพื่อนๆเนี่ยนะครับสีเขาจะประมาณนี้ เห็นไหมครับ นี่มันสูงมากผมก็เลย ถ่ายได้แค่นี้นะ เนี่ยนะครับ ห้อยลงมา หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองประมาณสิบสิบกว่าดอกนะครับ เนี่ยนะครับรากเขาก็จะเกาะอยู่ที่ต้นชมพู่แล้วก็ นู่นสิบสามสิบสี่สิบห้านะ ใบก็ยาวๆเรียวๆอย่างเงี้ยนะครับ ใครที่พอรู้จักชื่อก็ บอกได้นะเพื่อนๆนี่นะครับดอกเขาเป็นแบบนี้นะ อ่านี่ไกลหน่อย เนี่ยนะครับ โอเค สั้นๆประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ ใครมีความรู้เรื่องกล้วยไม้ช่วยบอกด้วยนะครับแลกเปลี่ยนกันนะ ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามบ้านสวนลุงติ่งนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สั้นๆกับกล้วยไม้ที่งอกขึ้นมาเองแล้วก็ออกดอกสวยมากๆชนิดหนึ่งเลยนะ แต่ยังไม่รู้จักชื่อเขานะครับสวัสดีครับ